โอเค ทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะ เราจะมาพาบุกร้านหนังสือนะสำหรับใครที่เข้ามาในร้านหนังสือแล้วอยากรู้ว่าเอ้ยสำหรับเด็กนิติเราเนี่ยมาเรียนคณะนิติศาสตร์อะเราจะต้องอ่านหนังสืออะไรบ้าง วันนี้เฟิร์นจะมาแนะนำหนังสืออยู่สองรูปแบบก็คือหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็หนังสือแนวแบบว่าเออประมวลกฎหมายนั่นเอง ก็คือประมวลกฎหมายว่าเราจะเลือกซื้อยังไงดีนะคะ
อือฮึ
ถ้าเกิดตอนเนี้ยเฟิร์นอยู่ในโซนหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะ
ตอนนี้อยู่ที่อ่า บี ทู เอส นะครับ
อ่าฮะ
อ่ะจะเป็นเหมือนโซนหนังสือของ บี ทู เอส นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กนิติเนี่ยนะครับ ควรอ่านหนังสือประเภทไหนและเล่มไหนที่อ่าผมกับพี่เฟิร์นเนี่ยจะแนะนำนะครับ รวมถึงประมวลกฎหมายหรือว่าหนังสือโซนกฎหมายด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าถ้าเข้ามาเนี่ยหนังสือเล่มไหนที่เราควรจะมองแล้วก็ควรจะเลือกซื้อเนาะอ่ะโอเค
มาเริ่มแรกเราจะมาอย่างที่บอกก็คือหนังสือแนวพัฒนาตัวเองเดี๋ยวเฟิร์นจะแนะนำนะเดี๋ยวที่ปุ่งก็จะแนะนำด้วยว่าเล่มไหนเหมาะกับเด็กนิตินะคะ
จริงๆเล่มนี้จะเป็นเล่มอ่าแรกที่ผมว่ามันสำคัญมากๆเลย ถ้าใครที่มีความรู้เรื่องนี้นะมันจะแบบมีประโยชน์กับการเรียนกฎหมายมากๆนะครับ แต่จริงๆอ่ะเล่มนี้จริงๆมันใช้ได้กับอย่างอื่นด้วยนะครับอ่ะเล่มนี้โอเคนะครับ
อืม
เล่มนี้นะครับทุกคนจะเป็นเล่มที่เกี่ยวกับการสร้างนิสัย ซึ่งมันสำคัญมากๆกับเด็กนิตินะครับ เพราะว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยโดยเฉพาะใครเรียนนิติรามเนี่ยไม่มีการบังคับเข้าเรียนไม่มีใครมาบังคับอะไรเราทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างกฎระเบียบของตัวเองขึ้นมาและทำให้มันเคยชินให้ได้นะเพราะฉะนั้นเล่มนี้จะเป็นเล่มที่บอกว่าทำไงให้เราสร้างวินัยในแต่ละวันได้นะครับ ซึ่งนะแน่นอนว่าการเรียนนิติศาสตร์ถึงแม้เราจะรู้ว่าเราต้องอ่านหนังสือเท่าไหร่ เราจะรู้ว่าเราต้องท่องตัวบทเท่าไหร่ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ทุกอย่างคือจบนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเล่มนี้ไปอ่านได้ แล้วก็เอาไปทำตาม สำคัญคือทำตามนะ หนังสือแนวพัฒนาตัวเองเนี่ย ถ้าอ่านเฉยๆเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับ ต้องอ่านและเอาไปทำตามเท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นเล่มแรกที่แนะนำแล้วกันเนาะ
โอเคต่อไปเล่มถัดไปที่อยู่ข้างหน้าเฟิร์นเลยที่เฟิร์นรู้สึกว่ามันเหมาะกับเด็กนิติโดยเฉพาะเด็กนิติรามนะคะคือมีหลากหลายช่วงวัยเลยที่ต้องมาเรียนที่รามนะคะเล่มนี้เลยนะคะ Emotional First Aid อ่ะเป็นเล่มนี้
อ่าไหนไหน
ก็คือเล่มเขียวนี่เองคือส่วนตัวเฟิร์นนะชอบเล่มนี้นะแค่บทแรกก็คือโดนใจแล้วอะทุกคนต้องลองไปหาซื้อมาอ่านดูนะคือเล่มเนี้ยคือโอเคเลยเป็นชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นทางใจเวลาเราเจอเออคำพูดแย่ๆหรือการกระทำแย่ๆอะไรที่มันกระทบกับตัวเราอะแล้วเราจะรับมือกับมันยังไงเฟิร์นว่าเล่มนี้มันเหมาะเลยอะเป็นชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นมันจะได้รู้เท่าทันอารมณ์ด้วยเฟิร์นแนะนำเล่มนี้คือดีคือชอบมากนะคะตัวนี้คือแกะซีลให้ดูไปนะ
อือฮึ อ่ะ
<laughs> เป็นอย่างนี้นะและมีอีกเล่มนึงนะที่เห็นแวบๆเลยคือในเล่มนี้เป็นบทแรกของหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยที่พี่ลูกโป่งกล่าวถึงอ้างถึงก็คือเล่มนี้นะคะ
เล่มนี้เป็นเล่มที่อินมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเล่มที่ผมเชื่อว่าถ้าใครที่อ่านมันอย่างละเอียดนะครับ
อ่าฮะ
เอ่อ ทุกคนจะต้องมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ก็คือเล่มที่ชื่อว่า Mindset นะแต่ว่าเล่มนี้
Mindset นะ
อ่าถ้าใครอ่านเวอร์ชันแปลไทยเนี่ยก็สำนวนแปลอาจจะมีความอ่านยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดอ่าค่อยๆอ่านพยายามทำความเข้าใจกับมัน ทุกคนจะแบบเปลี่ยนความคิดแน่นอนนะคือทุกคนจะเข้าใจแต่ว่าความคิดของคนเราอ่ะ มันมีอยู่แค่สองประเภทเท่านั้นแหละ แล้วความคิดสองประเภทนี้มันส่งผลต่อผลลัพธ์ในชีวิตของเราแบบเยอะมากๆนะครับแบบเยอะมากๆคนละเรื่องเลย ก็คือ growth mindset กับ fixed mindset นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะไปหาเล่มนี้อ่านได้ จริงๆเคยรีวิวไว้ในช่องแล้วด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ อันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำเนาะ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพาเดินต่อ โอเค ต่อไปอีกเล่มหนึ่งนะคะ ใครเป็นสาย Manifest นะคะ เฟิร์นแนะนำเล่มนี้ ซึ่งเป็นเล่มที่ดังมาก Manifest คือเล่มนี้เฟิร์นชอบ คือเฟิร์นได้อ่านแล้วนะ แล้วมันทำให้เฟิร์นเข้าใจตัวเองมากขึ้นเลยว่า เอ้ย สิ่งที่เราคิดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราคิดคนเดียวเว้ย มันมีคนทั่วโลกที่หลายๆคนเลยอะที่เขาคิดเหมือนเรา ก็คือในเรื่องของการดูถูกตัวเองนะคะ ว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยที่เราตั้งเป้าหมายไว้มันเป็นเป้าหมายใหญ่ เราจะทำได้เหรอ คนอย่างเราเนี่ยมันจะทำได้เหรอ ไม่กี่วันมันเดี๋ยวมันก็ล้มเลิก หรือมันก็ขี้เกียจทำ หรืออะไรประมาณเนี้ย คือเล่มเนี้ยมันช่วยได้นะคะ มันจะมี step และขั้นตอนกระบวนการคิดการลงมือทำอะไรต่างๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนลองไปอ่านดูยิ่งเด็กนิตินะคะ มันต้องผ่านคำดูถูกอะไรอยู่แล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งการบั่นทอนตัวเองในใจเงี้ย มันเจออยู่แล้ว ก็แนะนำเป็นเล่มนี้นะคะ แล้วเขามีอีกเล่มนึง เล่มต่อนะคะ เป็น Diary Deeper นะคะ คือตัวเนี้ยเป็นการจดบันทึกของการทำต่อจากเล่มส้ม
มันจะเป็นเหมือนแบบ แนวปฏิบัติ
อ่าฮะ
เล่มส้มเป็นทฤษฎี เล่มนี้คือปฏิบัติอะไรประมาณ
ปฏิบัติไว้จดบันทึกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนตัวยังไม่ได้ซื้อมานะเล่มเนี้ย แต่มีแค่เล่มส้มนะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง อันนี้ก็ชอบ คือดังมาก ช่วงนั้นก็คือตามกระแสเหมือนกันนะคะ Good Wife Good Life นะคะ เล่มนี้โอเคเลย ลองไปหาซื้อมาอ่านดูได้นะคะ
เล่มนี้มันจะเป็นเล่มที่เขาเรียกว่าอะไร คือทำให้เราเหมือนดึงความสุขมาไว้กับตัวเองอะนะครับ
อือฮะ
เวลาที่เราแบบอ่าลงมือทำอะไรก็ตามแต่นะครับ บางคนเนี่ยจะชอบเอาความสุขไปยึดติดกับคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย เล่มเนี้ยเป็นเล่มที่ทำอ่าเหมือนสอนให้เราแบบว่า ทำยังไงให้เรา คือคือเล่มนี้มันจะสอนว่ามันต้องสุขก่อนมันถึงจะสำเร็จได้นึกออกไหมเราไม่มีทางที่มันจะเครียดแล้วถึงสำเร็จ
อือฮะ
เออสิ่งแรกที่เราอยากสำเร็จเรื่องอะไร เราต้องมีความสุขกับเรื่องนั้นให้ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ ประมาณนี้
อ่ะ มีอีกเล่มหนึ่ง อันนี้เฟิร์นชอบเหมือนกัน เดี๋ยวอ้วนหยิบเล่มนี้ให้เขานะ เขาชอบ มาอีกเล่มหนึ่ง อันนี้เฟิร์นโคตรชอบเลย ชอบแล้วก็ชอบตัวผู้เขียนด้วยก็คือคุณหมอชิออนนั่นเอง ก็คือพีระมิดสามสุข โดนตกด้วยหน้าปกนะคะ ตอนแรกนะคะ แล้วก็ซื้อมาอ่าน แล้วก็ไปลองดูรีวิวมา แล้วก็ซื้อมาอ่าน เขาจะพูดถึงฮอร์โมนสามตัว เป็นฮอร์โมนแห่งความสุขหลักๆ ก็คือ เอ่อ โดพามีน เซโรโทนิน แล้วก็ออกซิโทซิน อ่าตัวเนี้ยคุณหมอจะเขียนอธิบายฮอร์โมนแต่ละตัวในการทำงานว่าทำอย่างไรอ่ะมันถึงจะเป็นความสุขที่แท้จริงได้เนาะก็พื้นฐานง่ายๆเลยก็มีในเรื่องของสุขภาพนะคะ
อืม
การเรียนการงานความสำเร็จอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะก็เอ่อเล่มนี้ก็เขียนอธิบายเกี่ยวกับฮอร์โมนไว้นะคะว่าเราจะทำไงเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็ลองซื้อหาซื้อดูได้ตามร้านหนังสือนะคะ
โอเคครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับ เล่มนี้คือ Seven Habits นะครับ of Highly Effective People นะครับ เล่มนี้ อ่า ผมเคยรีวิว แล้วก็เคยแบบแนะนำทุกคนไปหลายรอบแล้วนะครับ เป็นเล่มที่ผมค่อนข้างอินกับมันเนี่ยพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นเล่มที่อ่าอารมณ์แบบ feeling เหมือนใหม่อ่ะเล่มเล่มฟ้าครับ เล่ม Mindset อ่ะ ซึ่ง Mindset ของเล่มนั้นมันก็คือบทแรกของเล่มนี้คืออุปนิสัยแรกนะครับ ก็คืออุปนิสัย proactive นั่นเองนะ ซึ่งถ้าพูดแบบคอนเซ็ปต์ง่ายๆของเล่มนี้ก็คือว่ามันเป็นเจ็ดนิสัยของคนสำเร็จนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสิ่งสำคัญนะครับของการอ่านหนังสือพวกนี้อย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าทุกคนอ่านแล้วทุกคนแบบตกผลึกแล้วค่อยๆไปฝึกตามอย่างเช่นอุปนิสัยแรก ฝึกยังไงให้ตัวเองมีกรอบคิดแบบ proactive ก็คือทำไงให้ตัวเองแบบว่าเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมา สิ่งแรกที่ต้องทำคือ พิจารณาที่ตัวเองก่อน แทนที่จะโทษคนอื่นหรือสังคมรอบข้าง อันนี้คืออุปนิสัยแรกทำไงให้เราฝึกเป็นแบบนั้นได้นะครับ ซึ่งเจ็ดอุปนิสัยเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะฝึกตามมันได้นะครับ เราก็จะเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าสามารถใช้ชีวิตที่ สำเร็จได้อะไรประมาณนี้ อันนี้คือที่สตีเฟนโควีเขาบอกไว้นะครับ อันนี้คือผู้เขียนนะครับ ซึ่งเล่มนี้ละเอียดมากๆนะครับ ลองไปอ่านได้มีตัวอย่างให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็อุปนิสัยต่างๆ สามารถเอาไปฝึกได้จริงๆ แล้วก็แบบเห็นผลจริงๆอ่ะถ้าทุกคนไปทำตามนะครับอ่ะ
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปโซนหนังสือกฎหมายนะคะ อันนี้เฟิร์นเดิน survey ดูและคร่าวๆเนาะเอ่อเขาจะมีหนังสือบางเล่มนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของตัวประมวลกฎหมายนะคะ เดี๋ยวจะพาเลือกแล้วกันว่าเลือกยังไง โอเค อย่างที่เคยรีวิวไว้นะคะ ว่าสำหรับเด็กนิติอะประมวลแดง ประมวลแดง อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยแนะนำนะคะ เออมีคนสงสัยนะว่าไอ้เล่มแดงกับเล่มน้ำตาลต่างกันยังไง คือเจ้าตัวเล่มน้ำตาลเนี่ย เขาจะใช้เป็นประมวลวิธีพิจารณาความแพ่งวิธีพิจารณาความอาญาเนาะสำหรับปีสามปีสี่นะคะเอ่อส่วนตัวประมวลแดงเนี่ยจะเป็น
ปีหนึ่งปีสอง
ปีหนึ่งปีสอง
แนะนำเล่มนี้นะ
แนะนำเล่มนี้สำหรับน้องๆเข้ามาใหม่
ส่วน ถ้าใครถ้าใครสงสัยขนาดกลางกับขนาด ใหญ่มันต่างแค่ไหนอ่ะทุกคนลองเทียบดูลองเทียบดู
อ่าเนี่ย
ว่าขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยประมาณนี้ อันนี้คือเล่มน้ำตาลกับเล่มแดงทุกคนเห็นไหม อันนี้ผมมาลองเทียบไปดูนี่ประมาณนี้เลยอ่านี่ทุกคนดูนะ ซึ่ง ขนาดใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับจะมีพื้นที่จดประมาณนี้นะคือแบบพื้นที่จดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ขนาดกลางเนี่ยพื้นที่จดเขาก็จะลดลงนะครับ เนี่ยเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะแบบพื้นที่จดก็จะน้อยหน่อยก็คือแทบจะไม่มีเป็นขนาดกลางเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้แบบพื้นที่จดเยอะๆนะผมแนะนำว่าให้เอาขนาดใหญ่ไว้ก่อนนะแต่ถ้าใครอยากได้แบบแนวแบบพกพาง่ายก็เป็นขนาดกลางได้นะครับอ่ะอันนี้สำหรับเล่มแรกแล้วกันก็คือเป็นประมวลกฎหมาย เล่มแดงของท่านพิชัยนิลทองคำนะครับ เป็นเล่มแดงเป็นแพ่งอาญารวมเล่ม แล้วก็เล่มน้ำตาลเป็นวิแพ่งวิอาญารวมเล่มนะครับ อ่ะพี่เฟิร์นแนะนำต่อ
โอเค ต่อมาเนี่ยเฟิร์นจะแนะนำคือมีพวกเล่มไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์กลางที่ขาดไม่ได้คือไซส์เล็ก ถ้าเกิดไซส์เล็กที่เฟิร์นแนะนำอ่ะ เฟิร์นจะแนะนำเป็นตัวบทแบบมีหัวเรื่องดีกว่า เพราะยังไงมันไม่ต้องเน้นพื้นที่จดอยู่แล้วเนาะ ยิ่งประมวลกฎหมายที่มีหัวเรื่องทุกคนดูนี่นะ ตัวเข้มๆเนี่ย คือปกติประมวลทั่วไปเขาไม่มีให้นะคะ ถ้ามีหัวเข้มๆแบบนี้เป็นหัวเรื่องค่ะ เวลาเราอ่านประมวลกฎหมายทั้ง paragraph เนี่ย เราจะไม่สามารถทำความเข้าใจได้เลยว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ แต่ถ้าเกิดเราเห็นหัวเรื่องปุ๊บ เราก็จะเข้าใจได้เลยว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นั่นเอง ก็แนะนำเป็นประมวลกฎหมายฉบับไซส์เล็กแบบนี้ด้วยนะคะ แบบมีหัวเรื่องอันนี้แนะนำ อันนี้ส่วนตัวเฟิร์นชอบมาก แบบนี้เขาก็จะมีขนาดกลาง ส่วนใหญ่เอ่อเจ้าตัวของ The Law Group เนี่ยค่ะ เขาจะไม่มีไซส์ใหญ่นะคะ เขาจะมีแต่ไซส์ขนาดกลาง เพราะว่าเขาจะเน้นอย่างที่บอกค่ะ ไว้สำหรับใช้ในการอ้างอิงสืบค้นทำงานด้านกฎหมาย ประกอบการเรียนการสอน อาจจะไม่ได้เหมาะกับสำหรับเอามาจดซะมากกว่า อันนี้เป็นสืบค้นหรืออ้างอิงเวลาอ่านหนังสือก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าเฟิร์นชอบมาก ถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อเป็นปกแข็งเลยเนาะ แล้วเขาก็มีหัวเรื่องมาให้แบบนี้นะคะ ทุกมาตราเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ประมวลกฎหมาย
แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับที่เป็นอันนี้จะเป็นหนังสือที่เป็นคำอธิบายกฎหมายนะครับ อันนี้ผมเคยแนะนำไปในช่องหลายรอบแล้วนะครับ ว่าถ้าใครที่ต้องการหนังสือคำอธิบายกฎหมายนะครับ ที่เป็นอธิบายแบบเรียงมาตรา แล้วก็มีการอธิบายหลักแล้วก็ภาษาแบบละเอียดนะครับ
ไม่ขายเลยอะ
ผมแนะนำเล่มนี้นี่อันนี้คืออ่าคำอธิบายนะครับ หลักและคำภาษานะครับของอ่าอาจารย์สารัตน์นะครับ ก็จะมีเป็นกฎหมายอาญาตัวนี้นะกฎหมายวิอาญานะครับ แล้วก็กฎหมายวิแพ่งนะครับนี่แล้วก็มีพวกพยานต่างๆ ตรงเนี้ยในโซนนี้ทุกคนสามารถไปดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนที่จะใครที่เรียนนิติศาสตร์อยู่นะครับ แล้วเข้าร้านหนังสือเฮ้ยหนังสือประเภทไหนที่เราควรซื้อเพื่อมาเสริมทักษะตัวเอง ผมก็จะแนะนำอยู่สองหมวด ก็แน่นอนก็หมวดแรกก็ต้องมีกฎหมายใช่ไหมอีกหมวดหนึ่งคือหมวดของหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ แต่ว่าหนังสือพัฒนาตัวเองอย่างที่บอกก็คือเวลาอ่านเอาไปทำด้วยนะ คือลงมือทำจริงๆกับมันด้วยนะครับ มันถึงจะเห็นผล หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ จะได้เห็นว่าอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองที่เราควรเลือกมีประมาณไหน หนังสือกฎหมายที่เข้ามาในร้านหนังสือแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกซื้อประมวลกฎหมายเล่มไหน รวมถึงหนังสือคำอธิบายแบบไหนบ้างที่มันพอจะมีขายในร้านหนังสืออะไรเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะ ถ้าใครที่มาร้านหนังสือไม่ได้หรือแบบเฮ้ยแบบขี้เกียจมาหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่พิกัดไว้ในใต้ description ให้นะครับ สามารถเข้าไปกดสั่งออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับใครเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่นะครับฝากสินค้าของ Tiger Rabbit Law ไปด้วยนะครับ หนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ planner สำนวนกฎหมาย คอร์สติวกฎหมาย ชีตสรุปกฎหมายต่างๆนะ สินค้าทุกอย่างออกแบบมาเพื่อเด็กนิติทั้งหมดนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ในใต้ description นะครับ ไลน์ แอด Facebook นะครับ TikTok อ่า Shopee นะครับ เข้าอ่าเข้าไปดูแล้วก็เลือกสั่งซื้อนั้นได้นะ อันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะพี่เฟิร์น
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ และทางเรานะคะ Tiger and Rabbit Law ยังมีช่องทางการติดตามอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจ Facebook นะคะ YouTube ที่ทุกคนดูอยู่เนาะ แล้วก็มีอ่า Shopee ไปกดติดตามได้นะ แล้วก็มีอ่า TikTok ไอ จี Lemon A นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนไว้
เพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ เวลาที่แบบมีคอร์สใหม่ๆออก ทุกคนจะได้ส่วนลดพิเศษ หรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรใน ไลน์ แอดก็จะได้แบบก่อนเพื่อนเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นแอดไลน์ไว้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่อ่าอยากได้พวกโปรโมชั่นพิเศษของสินค้าต่างๆ รวมถึงเข้าไปสั่งซื้อสินค้าในนั้นได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมโปรด Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้นะครับ
และเฟิร์น Tiger and Rabbit Law นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย